ห่วงแตรถบัสยานเบรกบ่อยู่ มาตรฐานบ่ก็น่า
เดินทางตลอดปลอดภัยมาโดยสวัสดิภาพ
สาธุ
โอ้
นครสวรรค์นครสวรรค์นี่มันอยู่ภาค
ว่าจ้าว่าจ้า
อืม
นางเอก
นางเอก
อีอุ้ยมันอยากเป็นนางเอกขนาด
อุ้ย วายอยู่
นั่นอย่าว่าอยากเป็นนางเอกเถอะเว้ย
ฉันในวายอยู่
มาขอหัวหน้าอยากเป็น
ไอ้อุ้ยไอ้ใจลายแม่
บ่ให้เป็นนางเอกสิบ่อยู่นำขนาด
สิเครียดว่าติสิลงติ
เออ
คันว่าได้เป็นนางเอกข้อยสิลงเด้ว่าติ
อย่าว่าถอ
อย่าว่าไอ้ปอน
มุเจ้าไปตั้งวงน้ำกันซะไป ไปคอยบ่ว่าหยังดอกคอยสิเอาผ้าม่านผ้าสากให้ถ่ายรูปใช่ไหมครับแม่
อ่า
ไปตั้งวง
ไป โอ้ย อาดเบาตลอดครับรถนั่นอาดเบาตลอด
ว่าว่าสิเป็น
เออจะไปถ่ายดู
ว่าสิแย่งบ้องกันน่ะ
เป็นยังบอกเอาจะกี่กันปาก
บ่บ่ไปเอาฉันสิไปแล้ว
บอก
เศร้าทายโดนแล้วบ่พอสามนาทีก็เศร้าได้หรอก
เอาอย่าเอ้ย มาแล้วนี่คือตาหาแก่เอาแมสออกไหมลูก ถอดแมสไหมจ๊ะ ถอดแมสไหม เอาน้องอันนี้คือจังเคยมานี่
ไม่เคยมีแต่แม่เอาของมาฝาก
เออ ยิ้มครับ ยิ้ม เออกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ เออคือตัดตั้งเถอะชื่ออะไรครับ
จังเลยนี่อะไรครับพระเอกน้อย
พระเอกน้อย
พระเอกน้อย
อืมสวัสดีค่ะ
ไปไหม ไปเป็นพระเอกไหมเกิด
นั่นนะเคิน
เป็นแดนเซอร์ไหมอืม
คือจังอัน
หน้าตาคือมือมีกเลย
เออ
คือบ่
อืมบ๊ายบาย
เคยมาเจอกัน.